อืม อ้าววันนี้ตื่นนอนสบายดีจังเว้ยโอ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ยอืม วันนี้หิวจังเลยฮะ ดูที่ในกล่องมีอะไรกินบ้างเนี่ย จิ้มแค่ถังน้ำเนี่ยนะ โอ้น่าเบื่อไปดีกว่า เออ ในทีวีฉันเปิดเออเออ เออไปหาลูกเออ เออ เออเขา เหมือนจะมีร้านใหม่นะ ว้าว เจ๋งมากโอ้มีหมูด้วยไอ้หมูโอ้เก้าอี้เออบ้านฉันวะ เออน่าเบื่อเว้ยไปหาลุงเอกดีกว่า เออ ลุงเอกอยู่ไหนวะ จำได้ว่าเหมือนลุงเอกบ้านจะอยู่แถวนี้นะ อ่านั่นไงบ้านลุงเอกไปหาลุงเอกดีกว่า ลุงเอก ลุงเอกอ่ามีอะไรมีอะไรเออลุงลุงครับผมผมหิวปลาลุง ลุงพอ อะไรก็ได้ลุงผมอยากผมต้องการอาหารลุง ลุงแบบมีอาหารให้ผมกินไหม อ๋ออ๋อยายก็ต้องการอะไรอะแล้วลุงหาอะไรได้บ้างอะ อ๋อลุงก็หาปลาหาผลไม้หาสัตว์ได้นะลุงอยากอะไรโอ้ลุงได้ปลาลุงผมจะเอาไปทำเอ่อปลาทอดอะ โอเคโอเคเดี๋ยวลุงไปหาให้แป๊บนะแป๊บนะ อ๋อไอเด็กคนนี้แก้ว อ๋อไอ้นี่มันใครจะพอ ไปตกปลาดีกว่า เออ อดใกล้อืมตรงไหนดีนะ ได้ยินข่าวว่าเหมือนจะมีที่ตกปลาใหม่แต่มันก็อยู่ไกลจากหมู่บ้านเรานะ อ่า อ่าตรงนี้เนี่ยแหละ โอ้ได้ยินหมอปลาหน่อยเห็นไหมตรงนี้แหละน่าตกปลาเลยตกปลาดีกว่า ฉันเอาปลาปักเป้าให้มันกินดีกว่าฉันตกเลยปลาปักเป้าฮ่าฮ่าฮ่า อย่างนี้ต้องให้ไอ้หนุ่มนั่นกินแล้วกลับบ้านก่อนละกัน เอ้ยใครโทรมาเนี่ยเดี๋ยวดิ เออ เออสวัสดีครับลุงเอกใช่ไหมครับอ๋อใช่ใช่ใช่อ๋อลุงได้ปลามานะลุงอยากกินปลาใช่ไหมอ๋อโอเคครับเดี๋ยวครับ โอเคได้ปลาโอเคเดี๋ยวผมไปครับโอ้ย โอ้ลุงเอกได้ปลาว่ะจังฮะทำไมรู้สึก ไหวแปลกๆฉันเดินกลับบ้านแค่แป๊บเดียวเองลุงเอกได้ปลา อย่างนี้ฉันต้องไปดูแล้ว เฮ้ยอยากฉันอยากลองกินหูฉลามนะ มันน่าจะรสชาติอร่อย เฮ้ยลุงเอก อ่านั่นไงลุงเอกอยู่นู่น อ่าไปหาลุงเอกด้วย ลุงเอกครับมาแล้วครับ อ่าอ่าว่าไงว่าไงว่าไงอ่ะคุณอ่าลุงเอกครับไหนครับปลา อ่านี่นะนี่นะปลาที่ลุงมี เดี๋ยวนะครับลุง ปลาเป้าเหรอครับ อ่าใช่ใช่มันกินได้นะหนูเชื่อไหมหนูเชื่อไหมมันกินได้ ลุงเคยกินมาก่อน เออลุงลุงจะให้ผมกินปลาเป้าเหรอลุง อ่าใช่ใช่ใช่เอาว่าเอากินได้หนู ลุงลุงเออหนูต้องเชื่อลุงนะเอ้ยลุงมันกินไม่ได้ปลาเป้าเนี่ย ตัวเนี่ยมันกินไม่ได้ลุง อ่ามันกินได้อ่าเออเออเอออย่าขโมยของลุงเออเออ โอ้โหแล้วผมจะกินไงอะลุง เอาหมายรู้หมายรู้นี่เอ่ออะไรฉันจับให้หมายละกันนะวันหน้าเอาลุงอย่าบีบผมดิ ลุงไม่อยู่แล้วลุงไปแล้วเหรอเอ้าลุง ปักเป้าผมอ่ะ แล้วผมจะปักเป้าทำไมอ่ะเออเอาไปกินแหละโอ้ย เออเออเออเดี๋ยวเราปลาใหม่อะลุงลุงตกปลาผมด้วย เออเออ เฮ้ย ลุงจับได้ปลาปักเป้าเลย นี่ไงวะเนี่ย งงจังเลย โอ้ยแล้วจะไปทำเมนูอะไรเนี่ย โอ้ย เมนูนี้จะไปทำอะไรได้บ้างเนี่ยปลาปักเป้า เฮ้ย ทำไมลุงให้ปลาปักเป้ามาวะ เอองงจัง กลับบ้านดีกว่า ถึงบ้านแล้ว มันย่างได้ปะเนี่ยไหนลองนี้ มันกินไม่ได้โดนลุงหลอกไหม โอ้โหโดน โดนวันนี้โดนลุงหลอก โดนแน่เลย จะตกปลาดีกว่า เดี๋ยวโทรโทรศัพท์ไปด้วย ตกปลาดีกว่า อยากได้เป็ดจังเลยอ่ะโอ้ยเป็ดน่ากินมาก เป็ดย่างเป็ดย่าง เอ้ยเป็ดย่างน่ากินจังเลย เอ้ย เดี๋ยวไม่วันนี้ไม่มีตังค์ให้ไม่ได้เอาตังค์มา เออเก็บดีกว่าเว้ย ไปตกปลาดีกว่าไม่ง้อลุงละ เออลุงผมไม่ตกปลาแล้วโอ้โหตกปลาหน้าบ้านเลยเออปลาลุงไม่สนนะลุงผมตกเออเออตกไปเลยตรงเนี้ยปลาเยอะอยู่แล้วหนู มาตกปลาดีกว่าเว้ย โอ้ปลา ปลาเต็มเลยนะอยากได้ปลาฉลามอ่ะมันมีฉลามไหม หนูเอ้ยโอ้โหตกผิดแม่ ทำไมไม่จะได้ปลาวะ อืม ลมมันเอ้ยปลาปลาปลาเอาปลาไม่มาเว้ย อ่ารอแล้วกันรอแล้วกัน จะไปปลามันนานจังเลย นี่มันปลาอะไรกันเนี่ย ทำไมมันนานจัง มาแล้วมาแล้ว ฟ้าบเลยโอ้ยอดแดกเว้ย โอ้ยน่าเบื่อว่ะ ฉันว่าฉันหางานทำดีกว่า อยากกินเป็ดย่างตอนนั้นอย่างเลย เฮ้ยฉันว่าฉันฉันไปหางานทำดีกว่าเนาะ ฮะเออใช่ ไปกันฉันไปหางานทำกัน เออ เอออยากกินเป็ดย่างอ้าวเป็ดย่างหาย โอ้เด่นนี่ เนื้อน่ากินมากแต่ไม่มีตังค์ เฮ้ยไม่มีตังค์ เออ คุณเป็นใครอ่ะ เออเออนายเป็นใครเนี่ยเดี๋ยวนายปิดทีวีช่องฉันทำไม อืมฉันไม่สนใจหรอก ฉันไปนอนดีกว่า นี่มันก็เย็นแล้วพรุ่งนี้เช้าตื่นมาหาทำดีกว่า เออเออ นอนดีกว่า มันเป็นยังไงล่ะคลิปแรกของผม นี่ก็เป็นคลิปแรกของผมนะที่ผมทำเป็นเอ่อการ์ตูนอย่างนี้นะ ซึ่ง นั่นแหละ อาจจะมีพลาดนิดนึงนะเพราะว่าผมเล่นเป็นเซิร์ฟเวอร์ และตอนนี้เพื่อนๆของผมนั้นกำลังสร้างเมืองกันอยู่นะ ซึ่งผมก็ขออภัยด้วยนะที่คลิปนี้ยังไม่ค่อย สนุกสักเท่าไหร่นะเพราะว่าเป็น คลิปแรกนะเออซึ่ง ซึ่งเดี๋ยวคลิปสองจะเป็นอะไรก็ต้องคนต้องไปติดตามนะและคลิปตัวสองนะลุงเอกจะทำอะไรหรือจะเป็นยังไงก็ไปติดตามนะท่านผู้ชม ส่วนคลิปนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ ว้าวไอ้ล่วงล่วงล่วง